นี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับน้องแพรวาคนเก่าคนเดิมนะจ๊ะเด้อจังไดก็ขอฝากไว้ในอ้อมอก อ้อมใจ เอฟ ซี ในเด้อจ้าเด้อน้องแพรวาคนโกเด้อจ้า เนาะทุกคนก่อนสิจะไปฟังเรื่องที่น้องแพรจะเล่าจะว่ามานี่เนาะทุกคนน้องแพรก็ขอฝาก เอฟ ซี หน่อยนึงเด้อจ้าเด้อทั้งพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็พี่น้องทั้งฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องทั้งต่างประเทศเบิดสุขุสุคนหรือว่า เอฟ ซี ของเฮานั่นเองเนาะทุกคน บ่ต้องสงสัยเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นหยังสาวแพรคือต้องมักใช้คำว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนเนื่องจากว่าคนลาวนี่เพิ่นจะมักเว้าคำนี้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกคนนะคะ หรือว่า เอฟ ซี ทุกๆคน เอฟ ซี ทุกๆท่านนั่นเองนะจ๊ะเด้อเนาะ มื้อนี้น้องแพรก็สิมาขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของคนลาวและคนไทยเนาะทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งดราม่าใส่น้องแพรเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าในคอม เบื้องต้นที่น้องแพรจะเว้าไปนี่เนาะทุกคนก็อย่าเพิ่งเกลียดเพิ่งซังน้องแพรเด้อ ที่น้องแพรจะเล่าไปนี่ทุกคนคือประสบการณ์ที่น้องแพรเคยเห็นมาเนาะทุกคนเนาะคือเคยเห็นเคยพบเพาะเนาะทุกคนแต่ว่า คนไทยก็จริง คนลาวก็จริงเนาะทุกคนมีทั้งคนขี้คร้าน คนดูเนาะทุกคนมีทั้งคนขยันหรือว่าคน ขี้เกียจเนาะทุกคนมีทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทุกคนนะคะ บนโลกใบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งเหมารวมนะคะ อันนี้น้องแพรจะเล่ากะบ่ได้เหมารวมเนาะทุกคนเนาะก็คือเว้าใน ข่าวๆเบื้องต้นเนาะทุกคนว่าเป็นหยังเอ่อคนลาวเอ่อเป็นหยังคนไทยคือบ่มัก คนลาวจังซั่นจังซี้โน่นนี่นั่นเนาะทุกคนนะคะ ผู้บางคนก็บอกว่าเนาะทุกคนเหตุผลเนี่ยเป็นหยังคือคนบ่ คือเป็นหยังคนไทยคือบ่มักคนลาวเนาะทุกคน อันนี้คือบางบางคนเนาะทุกคนบางจำพวกนะคะ ขอโทษนะคะที่ใช้คำไม่สุภาพบางคำนะคะ ทุกคนนะคะ บางคนก็บอกว่าคนลาวอ่ะ มาแย่งงานเนาะทุกคนมาแย่งงานคนไทยเฮ็ดโน่นนี่นั่นเนาะทุกคน มาแย่งงาน แต่บางคนลาวก็บอกว่าที่ คนไทยมาแย่งงานนะที่คนลาวมาแย่งงานนี่คือบ่แม่นเพราะว่าคนลาวอ่ะ ขยันแต่คนทุกคน แต่บางคนบางคนก็บอกว่าคนลาวอ่ะขี้เกียจคือมามักนั่งกินนอนกินนะทุกคนมักนอนกลางวันขี้ขลาดอิหยังประมาณนี้นะทุกคน ทุกคนฮู้บ่ประเทศลาวนี่นะทุกคนเขาจะมีวัฒนธรรมในการทำงานอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะตื่นแต่เช้า และเขาจะ ตอนกลางวันเขาต้องพักผ่อนอย่างต่ำวันละหนึ่งชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะคนลาวนะทุกคนเพราะว่าบ้านสะแพนะทุกคนจะตื่นเฮ็ดงานแต่เช้าโดยเฉพาะแม่ของสะแพนี่ตื่นเฮ็ดงานตั้งแต่ตีสี่เพิ่นนอนทุ่มหนึ่งเนาะทุกคนเนาะทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มก็นอนนะตีสี่เพิ่นก็ตื่นนะทุกคนตื่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำทุกคน เนาะ ให้ลูกให้หลานกินนะคะ ทุกคนเนาะแม่สะแพนี่ยามกลางเว็นกะ ประมาณกินข้าวและอันนั้นกินข้าวเพลแล้วทุกคนก็จะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะหนึ่งชั่วโมงก็จะ ลงไปทำงานทำการเนาะทุกคน อันนี้คือ อ่า คล้ายๆเหมือนกับว่าชีวิตประจำวันของครอบครัวสะแพเนาะทุกคนสะแพสิบอกว่า ของทั้งหมดของประเทศลาวก็บ่แม่นเนาะทุกคนอันนี้คือชีวิตประจำวันของครอบครัวสะแพเนาะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เนาะวิถีชีวิตเนาะ ทุกคนแต่เรื่องที่สะแพสิเว้านี่มันคือเรื่องเราเล่ามาเบื้องต้นบ่แม่นประเด็นหลักทุกคนประเด็นหลักที่สะแพจะเว้าคือเดี๋ยวนี้ที่แบบว่ามีคนแบบว่า มาไล่สะแพบ่มักเนาะทุกคนแล้วก็จะมีคอมเมนต์บอกว่าแม่นละคนไทยบ่มักคนลาวเพราะว่าคนลาวมาแย่งงานคนไทยเฮ็ดเนาะทุกคนสาวแพรจะบอกเลยนะคะทุกคนพ่อแม่พี่น้องคนลาวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องคนเวียดนาม คนอันนั้น พม่ากัมพูชานะทุกคนบอกเลยว่าเขาบ่เคยไปแย่งงานคนไทยเลยนะคะทุกคนถ้าคุณขยันนะคะ เหตุผลยังคือจังว่าบ่เคยไปแย่งงานของคนไทยเลยถ้าคนไทยขยันทุกคนบ่มีผู้ใดมาแย่งงานคุณใดหรอกค่ะ เหตุผลคือเป็นหยังคือบ่มีผู้ใดมาแย่งงานคุณใดค่ะเหตุผลเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนไทยอยู่แล้วคุณมีหน้าที่ที่แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายเบิดคุณมีสิทธิในการทำงานทุกอย่าง ทุกขบวนการและกระบอกนิ้วเนาะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่คุณจะมาเว้าคำง่ายๆว่า ไม่ชอบคนลาวเพราะว่าคนลาวชอบแย่งงานคนไทยโน่นนี่นั่นคือคุณคิดผิดแต่เนาะทุกคนนะคะสะแพรจะขอบอกเลยว่าคิดผิดคิดผิดแนวใดเนาะทุกคนคนลาวน่ะเสียเปรียบนะทุกคนต่างต่างประเทศเนี่ยที่คำว่าต่างดาวเนาะทุกคนนะคะเขาเสียเปรียบเช่นใดคือเขาอ่ะเขามาแบบบ่ถือกฎหมายเขามาแบบบ่รู้จักไผเลยบ่มีญาติพี่น้องเว้าง่ายคือบ่มีที่ซุกหัวนอนเนาะทุกคนเว้าง่ายๆเลยนะแต่ว่า เหตุผลหยังที่คนไทยหรือว่านายจ้างคนไทยมักจะเลือกคนลาวทำงานเพราะว่า อันนี้คือข้อดีนะทุกคนข้อดีของในการที่สะแพจะเล่าคนลาวอ่ะหนึ่งเป็นคนที่ขยัน คนที่เขาขยันก็ขยันจริงๆนะทุกคนขยันซื่อสัตย์เนาะสุจริตเนาะทุกคนบ่สุดบ่โคโกงแล้วก็บ่ขี้ขลาดบ่เกียจคร้านในการทำงานในหน้าที่ของตัวเองเนาะทุกคนพร้อมที่จะเชื่อฟัง ในสิ่งที่เจ้านายบอกเจ๊เฒ่าแก่เฮียอิหยังต่างๆก็ว่ากันไปเนาะทุกคน และก็พร้อมที่จะแก้ไขในข้อผิดพลาดของตัวเองเนาะทุกคนแบบว่าบ่อวดดีบ่อวดเก่งเนาะทุกคนในสิ่งที่ว่าความรู้ของเฮาเนาะทุกคนเฮาก็พยายามแบบว่าทำตามคำสั่งทำตามคำแนะนำ ผู้บางคนก็บอกว่าเฮ้ยโน่นนี่นั่นทุกคน ชอบแบบว่าให้คนอื่นเขาจิกหัวใช้ทุกคนบ่แม่นว่าคนลาวโง่ทุกคนแต่เพิ่นรู้เพิ่นจะใช้คำว่าอยู่เป็นทุกคน คือจะพูดง่ายๆก็จะหาว่าโง่ก็ยอมรับแต่จะใช้คำว่า อยู่เป็นเนาะทุกคนอยู่เป็นณที่นี้คือแนวใดยกเช่นตัวอย่างทุกคน เฮาเป็นคนที่แบบว่าพักถิ่นฐานบ้านเกิดจากบ้านเกิดเมืองนอนมามาหาอาศัยเพิงใบบุญของคนไทย เบิ่งบารมีของคนไทยเนาะเจ้าเฒ่าแก่นายจ้างทุกๆคนนะทุกคนเจ๊เฮียก็ว่ากันไปเนาะทุกคนคือเฮามาทำงานเฮามาขอเพิงใบบุญของเพิ่นเฮามาขอทำงานนำเพิ่นทุกคน สิ่งที่เฮาจะเฮ็ดได้นะทุกคนที่บางคนก็อาจจะมองว่าอุ้ยคนลาวมันโง่นู่นนี่นั่นทุกคนโง่จนเกินไปเขาใช้อะไรเขาจิกหัวใช้ยังไงก็คือยอมทุกคนเนาะโง่ในทางนี้เพราะว่าเหตุผลที่เฮายอมโง่เพราะว่าเฮามี เฮามีปัจจัยหลักทุกคนหรือว่าเฮามีเป้าหมายเป้าหมายของเฮาคือหยังเป้าหมายของเฮาก็คือการเก็บเงิน ทำงานเฮ็ดงานเก็บเงินเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาคิดว่าโอเคส่ำนี้มันบ่ได้เหลือแบกบ่าเหือแฮงของเฮาที่เฮาจะต้องเฮ็ดได้เนาะทุกคนเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะทุกคนแค่คำเว้าของคนบางคนมันก็บ่ได้บั่นทอนจิตใจเฮาดอกทุกคนถึงจะบั่นทอนเนาะเสร็จงานแล้วเฮาแอบไปฮ้องไห้ในห้องน้ำเฮาไห้ไปแล้วนะทุกคนก็แค่จบลงไปนะคะทุกคนทุกคนบอกเลยนะคะทุกสาวแพรนี่ คือแบบว่าผ่านการฮ้องไห้เรื่อง เรื่องการที่แบบว่าทำงานนี่มาหลายทุกคนบางครั้งสาวแพรก็ แอบไป แล่นไปไห้ในห้องน้ำไปยิ้มให้กระจกเนาะทุกคนตัวคนเดียวเป็นคนคือคนผีบ้านี่ก็มีแล้วเนาะทุกคนบอกเลยว่าคนไทยที่คิดว่าคนลาวมาแย่งงานคนไทยนะทุกคนสาวแพรขอบอกเลยว่าคิดผิดเนาะทุกคนที่สาวแพรเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ว่าที่เจ้าเข้าไล่ที่ไล่คนลาวกลับประเทศลาวเนี่ยเพราะว่าเหตุผลหลักๆอะ คือคนลาวอะมาแย่งงานคนไทยจังซั่นจังซี้เนาะทุกคนสาวแพรจะบอกเลยว่าคนลาวบ่มีสิทธิ์ที่จะจะไปแย่งงานคนไทยดอกทุกคน บ่ว่าแต่คนไทยหรือว่าทั่วโลกทุกคนคนลาวเขาบ่มีสิทธิ์ที่จะไปแย่งดอกทุกคนเพราะว่าหยัง เพราะว่าเนาะทุกคนทุกคนเฮาอะมีหน้าที่มีความสามารถเป็นของตัวเองนะทุกคนถ้าคิดว่าเฮา ดีพอทุกคนผู้ใดก็มาทดแทนงานเฮาบ่ได้ดอกทุกคนถ้าคิดว่าคุณดีพอคือแนวใดหนึ่งขยัน สอง อ่าซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเองแล้วก็เฮ็ดมักในหน้าที่ที่ที่ ที่เฮ็ดที่ทำนะทุกคนแล้วก็รับผิดชอบในงานที่เฮ็ดนะทุกคนบ่มีผู้ใดที่จะไปแย่งงานคุณได้ดอกทุกคนยิ่งยิ่งเป็นคนไทยแล้วนะทุกคนยิ่งแบบว่าถ้าบ่เลือกงานนะทุกคน บ่มีวันอดและบ่มีวันที่แบบว่าบ่มีงานเฮ็ดนะทุกคน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคนแบบว่าเลือกงานนะทุกคนเพราะว่าเลือกงานเพราะว่าหยังเพราะว่าคนไทยนี่เพิ่นเป็นคนที่ฉลาด เพิ่นเป็นคนที่ฉลาดเนี่ยนี่คือแนวใดมีความรู้มีการศึกษาที่ดีเนาะทุกคน แล้วก็เข้ากับสังคมที่แบบว่าอ่าแบบว่าดูแพงดูหรูเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่าอิหยังที่แบบว่าขี้ปะติ๋วนี่ก็สิบ่มาเฮ็ดเนาะทุกคนอย่างเช่นน่ะ น้อยคนนะทุกคนที่ว่าคนอ่าไทยอ่ะจะมาเฮ็ดงานแบบเป็นแม่บ้าน หรือว่าเป็นแบบว่าคนแบบว่าเป็นแม่บ้านคนสวนหมู่คู่ของสาวแพรนะทุกคนที่ว่าหลายเนาะทุกคนที่เฮ็ดนี่ก็เฮ็ดอย่างเช่นเฮ็ดงานสวนเฮ็ดงานล้างรถเฮ็ดงานแบบว่าร้านอาหอกร้านอาหารทุกคนเลิกดึกตื่นเช้านะทุกคนกันแหลกหลายกันไปแต่ว่าบางคนก็แบบว่าขยันทุกคนเชื่อบ่ถ้าเฮาขยันจริงๆนะทุกคนบ่มีคนประเทศใดบ่มีคนชาติใดมาแย่งงานคุณไปได้หรอกเนาะทุกคนสาวแพรจะขอฝากไว้นะทุกคนในฐานะที่สาวแพรเป็นคนลาวนะทุกคนเพราะว่าสาวแพรคิดว่าบ่เคยมีสาวแพรคิดว่าสาวแพรบ่ได้ไปแย่งงานผู้ใดบ่ได้ไปแย่งหน้าที่นำการทำงานของไผขอแค่เฮาขยันบ่เลือกงานทุกคน งานมีแต่เฮาบ่เลือกงานทุกคนถ้าเฮาขยันเนาะบ่มีวันที่จะอับจนนะทุกคนบ่มีวันที่จะตกงาน ทุกคนบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยหรือว่าทุกชนชาติเนาะทุกคนบ่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยหรือว่า คนพม่าคนเวียดนาม คนกัมพูชาผู้ชาเนาะทุกคนถ้าเฮาบ่เลือกงานนะบ่มีวันที่จะตกงานทุกคนและบ่มีวันที่จะแบบว่าบ่มีงานเฮ็ดและเฮาจะบ่มีวันที่จะเฮาต้องไปใช้คำว่า คนประเทศนั้นประเทศนี้มาแย่งงานจังซั่นจังซี้บ่มีทุกคนเนาะนี่ก็คือขอมาชี้แจงในมุมมองของสะแพนะทุกคนทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็สะแพก็บ่ได้มีเจตนาที่จะไปพาดพิงถึงผู้ใดนะทุกคน หรือว่าบุคคลท่านใดนะทุกคน แต่สะแพอยากจะขอมาเว้าในอีกมุมมองมุมหนึ่งที่สะแพแบบว่าคิดเนาะทุกคนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดเนาะทุกคนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเคยเด้อทุกคนเนาะ คลิปนี้ทั้งเบิดทั้งมวลก็ประมาณนี้ทุกเท่านี้แล้วเนาะทุกคนนะคะ มีงานมีเงินเนาะทุกคน เงินคืองาน งานคือเงินเนาะทุกคน เงินคืองาน งานคือเงินทุกคน ยิ่งเฮามีงานเฮาก็ต้องมีเงินเนาะทุกคน ยิ่งเฮาขยันเฮาก็บ่มีวันที่จะตกอับ หรือว่าบ่มีวันที่จะบ่มีงานเฮ็ดเนาะทุกคนนะคะ ก็ขอให้ฝากไว้นะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนที่ท้อแท้กับงานก็สู้ๆนะคะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะ ก่อนจะจบคลิปสะแพรก็ขอฝากนิดนึงเนาะทุกคน คิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็ขอฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรนำเด้อจ้าเด้อไปแล้วเนาะจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย